โอ้โมกะแม่มตากลมอ่ะหัวผักบัวพร้อมพี่น้อง
มันบ่ตายแล้วบ่ลูกเอ้ย
ทักทายสบายดีพี่น้อง
มันไผลูกนี่
อู้ได้ของกินมาฝากมาอย่าเรียบพี่น้อง
ไปพูดตอนใดแม่มึงเมื่อตอนใดแม่เมื่อคำคำ
มือก่อนพุ่นอีแม่ก็เป็นบ้า เมื่อคืนว่านี่ก็อีโมนอนอยู่พี่ตอนเช้ามันเมื่อแล้วก็ว่านนี่เด้
เออ
เพิ่นคิดว่ามื้อวานนี่เป็นมื้อซืนนี่เด้
ยังบ่ได้หักขา
รอแม่พ่อยนะไป
ยังบ่ได้หักขาดิ
อืมกูเห็นหวานบ่อยากเลย
ป้าหันบ่ตายบ่ลอย
นี่เขียนนี่บ่
อืม
อืมเขานี่เขาซีเลย
ตายดอก
เออก็บ่ตายแล้วป้าหันก่อนได้
เขาได้อะไรเกียนนะ เก้าพัน
เออให้พ่อยหมูซื้อผักบัวมาก่อน
อืม
หัวผักบัวเอามาให้ปลูกอันนี้
ขึ้นไปให้ร้อยก่อน
ตั้งเอานี่ออกมาส่งนี้ อ๋อโกยหากมาสองคน อืมมาคนเดียวบ่ได้ <laughs> ปั่นกะจีนางงโอ้ย อยากหลักลี่สบายดีพี่น้อง โอ้ยส่งเสือนุ่งส่งเสือแค่นี้ตัวเก่า เดี๋ยวยังนุ่งได้อยู่มันยังนุ่งได้อยู่ก็เลยว่าให้นางนุ่งตัวตัวเก่า บ่ต้องซื้อนะลูกเนาะ ชื่อ สืบต่อพี่น้องเอ้ยน้องโมน้องแมมกลับแล้วพอแต่เช้าพอ ลมมื้อนี้คือสิไข้แน่พี่น้องคิดว่า ไข้แน่อยู่เพราะว่ามื้อนี้ก็สิบแปดแล้วเนาะมื้ออื่นก็สิบเก้า มื้ออื่นอิงตามพายุนี่คือสิเป็นมื้อสุดท้าย มื้ออื่นพี่น้องมื้อสุดท้ายมื้ออื่น ลมหนาว อุ้ยเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ไขประตูลายก็บ่ได้หนาว จ่วงเลย ประตูนี่ไขบ่ได้เลยพี่น้อง มีแต่ขี้ฝุ่น ปัดก็เมื่อยแต่ปัด ผู้เสียงนกก็แซวแซวอยู่ มวย เตะดากเลยเนาะ อืมสุดกะ โดย สบายดีอีกแหละ สบายดีนะไหม เดี๋ยวเต้นอ่า อืมเต้นช่างเด้ หนาวพี่น้องหนาว โดยมือว่านอยากว่ามืออื่นอยากว่าตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้แต่มือว่านกลับหลัง ไก่ตกน้ำที่ลงไปคั่วไก่ต้มก่อนพี่น้อง ไก่ตกน้ำมื้อนี้ ว่าว่าสิไข่กับไข่ไข่กว่าเก่าน้อยหนึ่งเนาะอันลมกะ โอ้บ่มันเริ่มมาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง บ่แม่นหยังสวยออกแล้วลมลมแฮงลมแฮงลมแฮงเข้าเรื่อยๆลมแฮงเข้าเรื่อยๆคันสวยมาสวยมาแล้วก็ ค่ำแล้วก็เงียบแล้วก็เย็น จักสิว่าอิหยัง นอนอันใดก็บ่อุ่น ผ้าห่มก็ซ้อนซ้อนซ้อนก็บ่อุ่น สาดนี่ก็จะกู้ไว้แล้วตาจ้อยก็บ่กู้พี่น้องเอ้ย บ่ว่างถือเองมามา อย่ากู้ไว้แล้วว่าวิทย์ยามลมจังปูมัน ก็บ่ฟังผัวก็บ่กู้บ่หยัง เรื่องมันแห่งขาดแห่งหมุนเบิดแหละ เอาเตะลงไปยังเกิบแม่นะ นั่นเด้นั่นเด้คนสิเจ็บ ลมลม กลางเว้นมาแล้วก็ลมกลางคืนมาก็เย็น โอ้ย ซักเครื่องอีกได้มื้อนี้นะอีปุ้งนะ ยันไฟดับ แจ้งก็คือบ่เห็นดับอยู่แหละ หรือว่าสิบ่ดับเลยบ่สวยเลย เออคลิปนี้มึงสบายดีจักเถื่อแล้วกูยังบ่ได้จบอยู่
เอาแล้วนะบาดมันอยากสบายแล้วมันสบายแล้ว
บ่บ่นี่นี่ ตาจ่อยมากอันนี้พี่น้องมื้อแต่เช้ายันค่ำยังบ่ได้คลิปเลย อิหยังอีกแหละ อยากเต้นอีกแหละเอ้า สมากระแดะขี้เขี้ยวคักเด้อุกอ่างเด้กูบอกว่าอย่าคุมเบอร์ได้เสียมันอยู่กูกับข้าอยู่เด้นี่ โดยโดย
ที่ผ่าแล้วซักเลย
สิบห้าได้ซักโลด ลวงประจำเดือนละซักโลดบ่ เอออีหมดก็ <laughs> เออ ออกมา อย่าเหตุทานี่นะมันน่าเกลียดยังว่ายังน้อยๆหนึ่งกะ
ที่ผ่าแล้วลดลงแล้วคะแนนละที่สอง แต่ไม่ตัวที่ผ่าปานนี้ลดลงที่สอง
อย่าจองสายไพ่อย่าจอง ต่อเสียเอาลักเป็ดอัน อ้อมสวนผัก โอ้หมูเอ้ยอย่าเวอร์อย่าอลังการรำคาญเด้ถ่ายคลิปนี่
เอาละเอา อีร้อยทูญานะไม่ลูก
บัดกู บัดกูอยากให้สบายดีนะกูก็คุมจนเมื่อย
อะทูโอ้ยผู้อะทูญา
มึงนำลุงมึงเห็นยังแหละโอ้ย
มาไปลงมาไป
ออกมายันงูนะไว้ออกมา มันมีเปได้นี่นะ ลมขักลมแน่ อืมไปแน่เบิ่งจักลักจักลัก ออกมากูสิปลูกผักพร้อมมือแรกนี่นะ ปลูกให้มันแล้วมันทั่วได้ พุ่นบ่ได้แก่เขาซ้ำ
มีผมมาอยู่นั่นนี่มันเฮงกะมักมันเฮงกะมัก แม่ลาตัวใช่
เริ่มเป็นทิศเป็นทางแล้วเป็นรูปเป็นร่างเย่เย่ พี่น้องมาบัดนี้ ผัวข่อยอุ้ย ขอบคุณจ้าเฮ้ย เอาฝุ่นมาผสมก่อนนะเท้า ผัวเสียดแบบนี้ โอ้ย ข่อยเฮ็ดไปแล้วเนี่ยข่อยน่ะแก้ฝุ่นมาใส่มันจะงาม พี่น้องเอ้ยผัวข่อยขัดใจอีกแหละ
บายดีพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดสวนครัวแล้วหน้าแล้วจ้ะ
สวนครัวบ่ไปแถวขี่รถไปแถวใดกะหมู่นั่นแล้วเบิดแล้วแล้วเบิดแล้วมาอีกโอ้ยมาทางโตแล้วโอ้ยว่ะ
ว่าแล้วแล้วหน้าเฮาโตเห็น
<laughs> คือบ่เห็นนะ เอาฝุ่นมาใส่ได้เอ้ยบ่เป็นเอาได้ สิปลูก ผักกาด ผักหอมป้อมผักซี แต่ว่าข่อยขอเด้อ ว่านะผักซีหอมป้อมนะเอาเฟืองมาปกมันแห้งมันบ่ออกได้ อีหลี ข่อยขอตัวนี้นะปกเอาเฟืองมาปกให้มันสุ่ม ให้มันกันแดด ในมันบ่แห้ง <coughs> คันข่อยอัน คันข่อยแข็งแรงบ่คาท้องนี่ข่อยสิปลูกหมักถั่วหมักแตงพอได้กินอยู่นี่นานาให้นี่นี่ เห็นบ่เขาเฮ็ดนะ พอแล้วแม่จักหน่อย พอได้กินย่อยอยู่แล้วนี่นะ แต่มันสิเกิดหยังขึ้นเลยพี่น้องก็แล้วแต่เนาะ มันสิเกิดแบบใดก็เกิด บ่เกิดปีนี้ก็สิให้เกิดปีหน้าคันตัวเองเฮ็ดได้นะ บัดอ้างแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้บ่บัดเฮ็ดได้เพิ่นยังบ่เกิดเดี๋ยวสิอ้างอีหยังอีกบัดนี้ มันก็ได้แต่คิดนี่แหละพี่น้อง ไปอันแกงเขียดน้อยก็เด้อแกงเขียดน้อยน้องโมน้องแมมเอามาเช้านี่แหละ ถ่ายคลิปตั้งแต่น้องโมน้องแมมเอาเขียดน้อยมาส่งตอนนี้ยังบ่ได้แล้วอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้อัพคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ขัดของทางเทคนิคนิดหนึ่งเด้อเพียงเด้ออย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่เห็นเห็ดกินแต่เฮิงบ่พี่น้อง แม่น บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเฮ็ดกินปานใดเดี๋ยวนี้ สิเริ่มนี่แหละเริ่มเริ่มสิอันได้ถ่ายคลิปเฮ็ดกินตลอดเลยแหละบัดนี้ สิบ่มีหยังนอกจากถ่ายคลิปกับกินข้าวเกินเฮ็ดกินกับกินข้าวพี่น้อง หากมันสิบ่มีหยังเฮ็ดอัน แนวอัน เฮ็ดกินกินข้าวมันก็สิบ่อันแนวกินบ่มีมันก็สิบ่ได้ถ่ายคือเก่าหั้นแหละ กินมาหน่อมต้อมแต้มไปแล้วแล้วก็แล้ว แกงเขียดน้อยข้าวเบื่ออันนี้พี่น้อง จะบ่ใส่ข้าวเบื่อหลายปานใดเนาะ แพ้กระเพาะ ป้าทุหมักเผ็ดสิบ่เผ็ดซะบ่เด้หล่อนอยู่ อืม น่าจะจางหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ผักบัวพี่น้องบ่มีผักอีสมผักดังคม เสียหัวมันลงก่อน โอ้ ผักอีตู ผักนางตูพี่น้องผักนางตู อืมพอดีแซ่บเลยเด้อนี่ เบิ่งก็เด้อเขียดเปื่อยอยู่บ่ อืม แซ่บแหละแซ่บแหละ พอพอบ่จางบ่เค็มมันหักเป็นฟอด แซ่บเลยพี่น้องแซ่บเลย แซ่บเวอร์พี่น้องแซ่บเวอร์ ใส่ใบผักบัวหลายๆ อันนี้ยังซื้ออยู่เดียวก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง แต่เจ้าจะปลูกผักนะคะวันนี้ค่ะ กระพุ้ยตัวนี้ผัดค่าน้ำซายันว่าไฟดับแล้วเปล่งน้ำไว้ว่าสิ สิได้เอาเขาไปเปล่งน้ำไว้อยู่สวนในพดผัก ป้าเถอะพี่น้อง หาใส่อีกเละบทมีอีกแล้วความแซ่บนะผักบัวหลายๆนี่ ป้าพี่น้อง แกงเขียดน้อยปกตินี่คันบ่แม่นยามร้อนบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย หนาวนี่บ่เออร้อนพ่นเขียดน้อยอ้าเกลือเหีย เกี่ยวมาใส่สวนเฮาอีกพี่น้อง ปลาเหลือบ่เฮ้ยอันนี้นะ เออบ่ได้ตัด เกิดแล้วสวนครัวเกิดแล้วพี่น้อง แล้วแล้วยังแต่ เอาผักลงนาน เอาฝุ่นมาให้นะกว่าฝุ่นมาใส่นะกว่า งานละรถก็ยังดีเฮ้ย
เดี๋ยวไปเอารถไปส
เออเออเออโอ้ยดีใจเด้ หยั่วเพื่อทะเลทะเลอ้อยได้เถอะ จนเกิดทุกอย่าง มาเบิ่งมุมนี้พี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นศูนย์สวนครัว อ้ายไปเอาล่อมาให้อีพ่ออีพ่อสิอยู่อัน โดยให้จ้อยนะจ้อยสิอยู่อันฝุ่นเข้าไปนี่ โอ้ยเบิ่งในแม่นี่แต่แม่ยังสิบ่รอดละเยะละเยะอยู่นี่ อย่ามาอยู่ท้องแม่โอ้ยแม่แห่งปั้นท้องนี่ ก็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 เบิ่งหัน <laughs> แม่ เอออย่าเฮ็ด แม่ <laughs> จ้อยจะเบิ่งด้วย <laughs> ผมผม <laughs> เออเจ็บเด้ แม่หัวไอเดียวผู้ อย่าดื้อ สิลาพระจากเด้อเพียงเด้อพอๆกันในคลิปใหม่พี่น้อง มื้อนี้ร่วมมิตรถ่ายคลิปเธอเล็กเธอน้อย แต่เช้าจนค่ำ
ดาดีเต๋า
บอกป้าลุงดูว่าอีร้อยดื้อหรือบ่ดื้อ
ตัวดื้อ
บ่ดื้อคันดื้อสิซ้ำใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งคันดื้อบ่ซ้ำใดเบิ่งนี่ขี้ดินทรายขี้ดินทรายเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดูในหัวนี่แม่นั่นสิได้ซ่าหัวอีกหนาวๆนี่นะพูนพูน
ตาอัวตัวนี้โน่
อาบน้ำ
ตาอัวโน่
เอาเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งหน้างามๆดูฮะ จะหน่อยแม่สาวหัวให้ป้าป้าอาบน้ำปะ ไปเด้อพี่น้องเด้อสิอาบน้ำให้มุทิตาก่อนพี่น้อง